สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า และป หก นะคะ วันนี้ครูทรายจะมาสอนในเรื่องชนิดของปริซึมและชนิดของพีระมิดนะคะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินว่าพีระมิดและปริซึมมีลักษณะอย่างไรมาบ้างแล้วนะคะ เรามาดูซิว่าเขามีรูปลักษณะเป็นแบบไหนบ้างนะคะ เรามาดูปริซึมกันก่อนเลยนะคะ ปริซึมคืออะไรนะคะ ปริซึมก็คือนะคะ รูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ ที่มีหน้าตัดหรือฐานทั้งสองข้างนะคะ เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ที่เท่ากันทุกประการนะคะ และอยู่ในระนาบที่ขนานกันนะคะ มีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ส่วนการเรียกชื่อของปริซึมนะคะ เราจะเรียกตามรูปหน้าตัดของปริซึมค่ะ มาดูชนิดที่หนึ่งกันเลยนะคะ ชนิดที่หนึ่งเขาจะเรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ ดูรูปภาพกันเลยค่ะ ปริซึมสามเหลี่ยมนี้นะคะ มีความหมายว่าอย่างไร เขาก็เป็นปริซึมนะคะ ที่เป็นรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ และก็มีหน้าตัดหรือฐานทั้งสองข้างนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ และมีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ เรามาดูองค์ประกอบกันนะคะว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะเรียกว่าหน้าตัดหรือฐานนะคะ และเขาจะมีหน้าข้างทั้งหมด สาม ด้านด้วยกันค่ะ เพราะว่ารูปนี้นะคะเป็นปริซึมฐานสามเหลี่ยมจึงมีหน้าข้างทั้งหมด สาม ด้านนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูชนิดที่สองนะคะ เป็นปริซึมสี่เหลี่ยมค่ะ ปริซึมสี่เหลี่ยมก็เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติเหมือนกันนะคะ เขาจะมีหน้าตัดหรือฐานนะคะ ทั้งสองข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ และก็มีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ มาดูองค์ประกอบกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะเรียกว่าหน้าตัดหรือฐานนั่นเองค่ะ เราจะเรียกหน้าตัดเฉยๆก็ได้ หรือฐานเฉยๆก็ได้นะคะ ส่วนหน้าข้างของเขาก็จะมีทั้งหมดสี่ด้านนะคะ เพราะว่ารูปนี้เป็นรูปปริซึมฐาน เพราะว่ารูปนี้นะคะเป็นรูปปริซึมสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูชนิดที่สามนะคะ เป็นปริซึมห้าเหลี่ยมค่ะ ปริซึมห้าเหลี่ยมนะคะ ก็จะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติเหมือนกันนะคะ ที่มีฐานทั้งสองข้างเป็นรูปห้าเหลี่ยม และก็มีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ มาดูองค์ประกอบกันนะคะ องค์ประกอบก็จะมีหน้าตัดหรือฐานทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็มีหน้าข้างทั้งหมดห้าด้านนะคะ ต่อไปค่ะ ปริซึมหกเหลี่ยมนะคะ ปริซึมหกเหลี่ยมนะคะ ความหมายก็คือนะคะเขาก็เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีหน้าตัดหรือฐานของเขานะคะเป็นรูป หกเหลี่ยมนะคะและก็มีด้านข้างค่ะด้านข้างทั้งหมดจะมีหกด้านนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ องค์ประกอบนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะเรียกว่าหน้าข้างนะคะจะมีทั้งหมดหกด้านนะคะแล้วก็มีหน้าตัดหรือฐานฐานด้านบนฐานด้านล่างนะคะ ก็มีทั้งหมดสองด้านนะคะหน้าตัดสองด้านหรือหน้าตัดสองข้างนะคะ ต่อไปเรามาดูพีระมิดกันค่ะพีระมิดนั่นเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะความหมายของพีระมิดจริงๆแล้วเป็นแบบไหนนะคะพีระมิดก็คือรูปเรขาคณิตสามมิติเหมือนกันนะคะแต่เขาจะมีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆนะคะมียอดแหลม อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานและมีหน้าทุกหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ การเรียกชื่อของพีระมิดนะคะเราจะเรียกชื่อตามรูปร่างของฐานของพีระมิดนั้นนะคะไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะพีระมิดแรกนะคะเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนักเรียนสังเกตว่าฐานของเขานะคะจะมีสามด้านนะคะเราจึงเรียกว่าเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะคะ องค์ประกอบของเขานะคะข้างบนสู่ตรงจุดยอดยอดแหลมตรงนี้เขาจะเรียกว่าจุดยอดนะคะต่อไปนะคะจะเป็นส่วนสูงค่ะตั้งแต่จุดยอดนะคะจุดยอดลงมาหาฐานเขาจะเรียกว่าส่วนสูงค่ะต่อไปนะคะ ตรงด้านข้างนะคะตรงขอบตรงนี้เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสันค่ะสันหรือขอบจะมีทั้งหมดสามด้านนะคะเพราะว่าเป็นรูปพีระมิดฐานสามเหลี่ยมค่ะ และก็ด้านล่างสุดนะคะจะเป็นฐานนะคะ ต่อไปค่ะชนิดที่สองเป็นพีระมิดอะไรเอ่ย เราจะเรียกตามรูปร่างของฐานนะคะฐานนี้เป็นฐานสี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้นชื่อของพีระมิดนี้ก็คือ พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะคะ องค์ประกอบของเขานะคะจุดยอดนะคะจุดยอดจะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้นะคะจุดยอดหรือจุดยอดแหลมนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะหน้าข้างของเขาจะมีทั้งหมดสี่หน้านะคะ และนะคะด้านล่างสุดจะเป็นฐานค่ะ ตั้งแต่จุดยอดมาหาฐานเขาจะเรียกว่าส่วนสูงค่ะซึ่งอันนี้เป็นส่วนสูงตรงนะคะหรือสูงตรงค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสันหรือขอบนะคะก็จะมีทั้งหมดสี่ด้านเหมือนกันเพราะรูปนี้เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปค่ะมาดูพีระมิดชนิดที่สามนะคะเป็นพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมค่ะนักเรียนสังเกตฐานนะคะฐานของเขาจะมีทั้งหมดห้าเหลี่ยมนะคะ องค์ประกอบแรกนะคะด้านบนสุดเราจะเรียกว่าจุดยอดค่ะ ต่อไปสันหรือขอบจะมีห้าด้านเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นฐานห้าเหลี่ยมนะคะต่อไปค่ะเป็นส่วนสูงเอียงนะคะส่วนสูงเอียงแล้วก็มีส่วนสูงตรงนะคะ ต่อไปนะคะด้านล่างสุดจะเป็นฐานค่ะ เอ๊ะนักเรียนพอจะเรียกชื่อถูกไหมคะนักเรียนนับฐานดูค่ะเป็นกี่มุมคะ เป็นพีระมิดฐานหกเหลี่ยมนะคะมาดูองค์ประกอบกันค่ะ ด้านบนสุดเป็นจุดยอดแหลมเรียกว่าจุดยอดหรือยอดนะคะต่อไปค่ะสันหรือขอบจะมีทั้งหมดกี่ด้านคะหกด้านนะคะต่อไปนะคะตรงกลางนะคะตั้งแต่จุดยอดมาหาฐานเราเรียกว่าส่วนสูงค่ะ ต่อไปนะคะด้านล่างสุดเราจะเรียกว่าฐานนะคะ สรุปนะคะปริซึมนะคะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะที่มีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะคะและอยู่ในระนาบที่ขนานกันนะคะมีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ พีระมิดนะคะ ก็คือเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติเหมือนกันนะคะแต่พีระมิดจะมีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆนะคะเขาจะมียอดแหลมที่ไม่อยู่บนระนาบเดียวกับฐานค่ะ และหน้าทุกหน้าของเขานะคะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้นะคะคุณครูก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ